ที่เปิดห้องออกกำลังกายวาสุเทพนะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณตำรวจพลยี่สาครนะครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า จุดเทียนบาทน้ำพระพุทธมนต์
วัตุมิเกเต สาธโวเมสุนันตุธัมมัสสวเนกาสวเนกาโลอายัมภะทัน มังคารัญจโยสัมมานาโกสังโกนั โมหะกาลยาออกมาลุยาถอนยาสมุหะกาโมกุตามังคาระมาตัมมาสัพพะ ปะมุญจาเล อิกาปะรังเกสิเสปะราวิโมกาเลอภิเสเกสัพพะโพธานามาตานัวิสัสสะปารมายาตินิปานังปารมังสุ ระหัมปุริยังสีตโรปุริยังสีตระหัมปุริยังสีตระสีตระหัมปุริยังโอมทิสัตระหัมปุริยังสีตโรปุริยังสีตระหัมปุริยัง
รักษาตัว ถึงห้าไทยถึงห้า ได้แก่ อาราบิก
เป็นห้าซุ้มเนี่ยพี่แล้วซุ้มน้ำซุ้มหนึ่งเป็นหกก็จะให้แปะกับ
ตโรโหปุริยังสินตระหัมปุริยังโอมทิสัตระหัมปุริหัมปุริยังสิตโรโหปุริยัง
วัดดอนจันทร์
อาลพรเลย สัพพิติโยมิวะชันตุ วะตวนตรายโยสุขีทีคายุโก
การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เป็นอย่างยิ่งที่ได้กรุณาให้ความพร้อมทางกายสำหรับการปฏิบัติหน้าที่ ด้วย หกแสนสี่หมื่นสี่พันแปดร้อยบาท
กายวาสุเทพของ ท่านผู้การบอยนะฮะ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับพี่ก้องนะฮะนายก อบจเชียงใหม่แล้วก็พี่แอนนะฮะที่ได้มา ร่วมงานในวันนี้แล้วก็ได้มอบเครื่องเฉพาะตำรวจบกสืบสวนแล้วก็บก แล้วก็ชุดนปภนะครับซึ่งเป็นชุด ชุด ปฏิบัติการนะฮะได้มาออกกำลังกายนะครับ พัฒนางานของตำรวจได้ทุกมิตินะครับ และที่สำคัญก็คือการพิทักษ์รักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน อย่างเต็มประสิทธิภาพ นะครับผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาทำการเปิดห้องออกกำลังกายของบก.สืบสวนก็คือห้องวาสุเทพแห่งนี้นะครับแล้วก็ขอให้ พี่น้องตำรวจทุกท่านช่วยกันบำรุงรักษา ห้องนี้นะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุดตามเจตนารมณ์นะครับของของทางอบจ.และของทางท่านผู้การบอย อยู่ยิ่งยืนนานนะครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมผมขอเปิดห้องออกกำลังกายวาสุเทพของบก.สืบสวนตำรวจภูธรภาคห้าและบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ตัดเลยครับหนึ่งสองเกิดมาไม่เคยตัด
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ